ทุเรียนลูกนี้สวนนุช เป็นทุเรียนห้าพลูเต็ม เป็นสวนของเจมดเองแหละ เป็นสวนเช่านะ ทุเรียนลูกนี้น้ำหนัก สี่จุดสามหก กิโล เรามาดูกันว่า แกะออกมาแล้วจะได้เนื้อเท่าไหร่เจมดไม่ได้ขายถูกนะคะ ไม่ได้ขายถูก แต่ก็ไม่ได้ขายแพงจน ว่าวังอลังการ ทุเรียนลูกนี้ หกร้อยเก้าสิบสาม บาท
อืม
โลละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เป็นทุเรียนเกรด เอ บี เกรดส่งออก แต่ส่วนเนี้ยเราเก็บเอาไว้ เอฟ ซี ได้บริโภคกัน โอ้โห
โอ้ ยเหลืองทองเลยกล้องเราสีไม่สดเลยออกสวยมาก
ดู ดู นี่นี่ภูยังไม่ใช่ภูประธานนะนี่คือ
สมกับที่รอคอย
นะลูกค้าเข้ามาอยู่กับเจมดดีกว่ามา มาเข้ามาเข้ามา
ป้า สมกับที่รอคอยมาหลายเดือน
ลูกค้ามาจากไหน
มาจากโคราช
มาจากโคราชเพื่อเพื่อมา
ใช่ไปรับเออไปรับลูกกรุงเทพแล้วก็มาเพราะว่าตั้งใจมาแวะ
อ๋อ
เพราะว่ากินหลายที่แล้วแล้วยังไม่สะใจ
แล้วเป็นไง ยัง
โอ้ยดู
อ่ะลองชิมซิมันใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่เนื้อที่ต้องการไหม
ใช่ กรอบ
ใช่ไหม
อร่อย
เนื้อไก่ฉีกลูกค้ามาถึงมาสั่งไก่ฉีกนะ
ใช่
ไก่ฉีกพูดตรงๆนะ ร้านเจมดเก่งเรื่องไก่ฉีกนะมาได้เลย
อร่อยมาก สมกับที่รอคอย
ดูคลิปมานานแล้วเหรอ
ดูคลิปมานานหลายคลิปมากค่ะ แล้วแวะมาสามทีเพิ่งได้กินครั้งนี้แหละ
ทำไมอ่ะ
ก็มาครั้งหมดมาตอนเย็นก็บอกว่าหมด
อ้าว ถ้าตัวเองกินเนื้อนี้ เอาได้ เนื้อนี้เรามี
แล้วเขาก็มีบอกว่ายังไม่สุกเน่ จริง
เออไม่ได้กินได้ง่ายๆหรอกเนาะ
แต่ไม่เจอเจ๊ไง
อ่ะอ่ะว้าวให้หน่อย ว้าวให้หน่อย
ว้าว อุ้ยแม่เอ้ยอุ้ยว้าวเนี่ยนะดูนะ
โอ้ยดูนะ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 
ดูนะ ดูนะดูนะคุ้มคุ้มคุ้ม
โอ้ย แล้วลูกนี้นะเจมอเชื่อว่าได้เนื้อเกินครึ่ง ปกติทุเรียนนะหนึ่งหนึ่งกิโลเนี่ยจะได้เนื้อสามขีด แต่ลูกนี้เจมอว่าได้ห้าขีด ได้เกินห้าขีดต่อโล
สวยมาก
ทุเรียนลูกนี้มันสี่โลสามน่าจะได้เนื้อสี่สองโลกว่า กว่าเท่าไหร่จะลองมาลุ้นกัน
เปลือกบางด้วยนะ
สวนเราเองเนี่ย เนี่ยดูดิ ชื่อสวนนุช สวยมาก
ชื่อสวนอะไรนะคะ
นุช
นุช
นี่สวนนุชสวนสอย
คนกินก็ชื่อนุช
อ้าว
อ่า
เราเป็นเนื้อคู่กัน
เราเป็นเนื้อคู่กัน
สวนนุชคือเป็นสวนเช่า
อ๋อค่ะ
โอ้ยใหญ่
โอ้กรอบกว่าเลยนะ
กรอบดังปั้วปั้ว เดี๋ยว กรอบ
บอกกับแฟนว่าต้องได้กินสักครั้งหนึ่งของเจ๊มดเนี่ยมันต้องได้กินอ่ะ
นี่ แล้วไม่ใช่ครั้งหนึ่งหายไปเลยนะ
ไม่หาย
ต้องหลายครั้งนะ
ต้องหลายครั้งทีนี้รู้แล้ว
โอ้เอาเออ
แกะด้วย
แกะด้วยนะ
อืมมันใหญ่มาก ดู
เอาลอง เราลองมาดูกันนะทุเรียนห้าภูเป็นยังไง
ใหญ่จริง ตามตามมาจาก TikTok เลยนะ
ลูกตักเออ
ตามมาจาก TikTok เลยตามมาจาก
เอ๊ะ เราลงคลิปอะไรคลิปทุเรียนหล่นใส่หัวเหรอ
อุ้ยคลิปป่าคลิปปอกนี่แหละไม่รู้ใครเอาไปลงลูกค้าบ้างอะไรบ้าง
จริงๆโอ้จริงๆหลักๆอะเราใช้เราใช้เฟซบุ๊กเป็นหลัก
ไม่รู้อ่ะเฟซบุ๊ก TikTok แหละพอเขาลงกันฉันก็ตามค่ะฉันอยากกิน
นะ น่าจะเฟซมากกว่า
อืม
เฟซบุ๊กนี่จะเยอะเขาบอกว่าไปขึ้นหน้า feed เขาเยอะแยะหมดไอ้หนู
ใช่
ช่างเลยภาชนะหักแล้วเจ็ดสิบห้ากรัมช่างที่ลูก เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราจะได้ทุเรียนสอง จะมดเดาว่าสองโล สองโลสองแล้วกันนะเพราะว่ามันได้เปลือกมาสี่โลสามกว่า ต้องได้เนื้อสองโลสองขึ้นไปมันถึงจะได้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใหญ่มาก ใครคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
หนามแหลมมาก อันเนี้ยส่วนเนี้ยไม่ได้ทำส่งออกเพราะว่าเก็บมาไว้ฝากให้ เอฟ ซี ได้ ได้ลองเอ่อ
อ๋อ ไม่เสียแรงไม่เสียแรงที่ตั้งใจมาไม่เสียแรงที่ตั้งใจมา
ลอง ได้ลองชื่นชมทุเรียน ได้ลองชื่นชมทุเรียน
เจ๊เจ๊ก็น่ารักมาก
อ่ะ ไว้
ว้ายสองโลกว่าเลยล่ะ
ไว้
ว้าย
สถิติไม่ถึงครึ่งฮะดึงถึงเฮ้ยขาดไหม ภาชนะเอาภาชนะอื่นมาดิ ยังยังไม่ยอมเรายังไม่ยอม
เรายังไม่ยอม
มาเจ็ดสิบห้าจริงๆเหรอ เอออ่ะ อ่ะเอาลงมาสิ หกสิบ ส้มแกทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เห็นไหมสถิติแกหายหมด
เออ
สองจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์เห็นไหม
เยอะมากเยอะมากเนื้อ
เห็นไหม มันต้องได้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าสี่โลสามขีดครึ่งมันต้องได้เนื้อสองโลไปอีกหนึ่ง
อืม นี่
จุดแปดเฮ้ยใช่
นี่ เออ
ใช่โอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สมองต้องได้อย่างเจ๊มดนี่
เออนี่เห็นไหมเห็นไหม
เป๊ะ เห็นไหม
นี่ค่ะน้ำหนัก ใกล้เคียงมากถ้าเกินระดับกรัมถือว่าไม่นับ
อือหือ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ดูเนื้อดูเนื้อแบบสุดยอดมาก
กิ้งกิ้งกิ้ งกิ้งทุเรียนห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้หาได้ที่ร้านทุเรียนบ้านมดแต่ก็บางลูก
บางลูกนะแต่แต่ว่าถือว่าเป็นความโชคดีของนุชได้กินทุเรียนสวนนุชของเจมดอร่อยมากขอบคุณค่ะ
เป็นบางลูก อ่า อ่าโอ เค อ่าขอบคุณค่ะ
นุชกับนุชเจอกัน
นุชกับนุชเจอกัน โอ้โหได้เยอะมากอ่ะ
เดี๋ยวเอาไป
กี่บาทคะนี่
เท่าไหร่
ยัก
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเองเหรอ
ได้เนื้อสองสองโลสองโอ้โห
หกร้อยเองนะเอาอีกไหม
แน่เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาอีกไหม เอาอีกไหมมานะหกร้อยเอง
มายัง
พอแล้ว
พอแล้วอ่ะ
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
เออ
<laughs>